ทีหลังก็ระวังด้วย
บอกว่าไม่ตั้งใจ ทำไมต้องบอกให้ระวังด้วยล่ะ ตั้งใจให้ฉันขายหน้านี่หว่า
บอกให้ ระวังว่าอย่าพลาดอีก
ไอ้เวรนี่ นี่ รู้ตัวหรือเปล่า ว่าคนทั้งห้องไม่ชอบขี้หน้าแกนะ แกจะพูดอะไรออกมาก็ดูน่ารำคาญไปซะหมด แกล่ะคิดว่าไง
ไม่มีอะไรทำเหรอ
ว่าไงนะ
เอาเวลาไปจำศัพท์ให้ได้สักคำ
อยากโดน
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง